ภาพรวมครับการค้าการลงทุนโลกที่ขับเคลื่อนโดยมหาอำนาจ แต่ว่ามีแววว่าจะส่อว่าล้มเหลวนะครับหลังจากที่ข้อตกลงนะครับหุ้นส่วนยุทธศาสตร์เศรษฐกิจภาคพื้นแปซิฟิกหรือว่า TPP ของสหรัฐอเมริกานั้นรู้สึกว่าจะถูกคว่ำลง
ค่ะ
คราวนี้ใครที่หวังอานิสงส์นะครับว่าจะเกาะติดนะครับกับข้อตกลงการค้าเสรีนี้ไปด้วย ก็คงจะต้องผิดหวังไปตามๆกัน ไปติดตามรายละเอียดเรื่องนี้กันครับ
บรรยากาศอันแสนชื่นมื่นของการลงนามข้อตกลงหุ้นส่วนยุทธศาสตร์เศรษฐกิจภาคพื้นแปซิฟิกหรือ TPP เมื่อ 4 กุมภาพันธ์ 2559 ยังผลให้ 12 ชาติสมาชิกที่มีขนาดเศรษฐกิจคิดเป็น 40% ของประชาคมโลก พร้อมจะจัดระเบียบการค้าให้ก้าวทันศตวรรษที่ 21 ไปพร้อมกัน โดยหัวเรือใหญ่อย่างสหรัฐอเมริกาที่เป็นผู้นำการค้าที่เริ่มเสื่อมอำนาจลงเรื่อยๆแต่แล้วสายฟ้าฟาดลงตรงเวทีการเมืองแดนมะกัน กับการก้าวขึ้นมาดำรงตำแหน่งของนายโดนัลด์ทรัมป์ว่าที่ประธานาธิบดีสหรัฐคนที่ 45 ชูนโยบายอเมริกาต้องมาก่อน พร้อมกับคว่ำนโยบายของบารักโอบามาผู้นำคนก่อนแบบตัดบัวไม่ให้เหลือใยโดยเฉพาะข้อตกลง TPP
米国抜きで TPP の発効を目指すという意見については、12カ国の会議ではそのような議論にはなりませんでした。TPP は米国抜きでは意味がない。再交渉が不可能であると同様、根本的な利益のバランスが崩れてしまいます。
จริงอยู่ที่การเกาะขบวนชาติมหาอำนาจ เปรียบเสมือนเหาฉลามที่ได้ประโยชน์มหาศาลในสมรภูมิการค้าการลงทุนโลกที่ดุเดือด แต่ก็นับเป็นโชคดีที่ข้อตกลง TPP ที่มีหัวโจกเป็นสหรัฐอาจถูกพับไป ในมุมมองของผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.วิบูลย์พงษ์พูลประสิทธิ์ อดีตนายกสมาคมอเมริกาศึกษาในประเทศไทยที่เชื่อว่านี่เป็นการต่อลมหายใจให้อุตสาหกรรมไทย ไม่ให้ถูกย้ายฐานการผลิตไปชาติอื่นในอาเซียนที่เป็นสมาชิก TPP
คือพูดง่ายๆว่ามีทั้งได้ทั้งเสียนะฮะที่ถ้าเพราะว่าในแง่หนึ่งก็คือว่าผลิตภัณฑ์ทั้งหลายที่ผลิตในประเทศที่เป็นสมาชิก TPP เนี่ยเขาจะรับรอง เพราะฉะนั้นอย่างประเทศไทยเราเนี่ยรถญี่ปุ่นเนี่ยรถหรือรถญี่ปุ่นที่มาลงทุนบริษัทผลิตรถยนต์ญี่ปุ่นในประเทศไทยจำนวนมาก เพราะฉะนั้นถ้าไทยไม่เข้า TPP เนี่ยรถยนต์ที่ผลิตโดยประเทศไทยแต่โดยบริษัทญี่ปุ่นเนี่ยจะส่งไปขายในประเทศ 12 ประเทศเนี่ยไม่ได้รับการลดภาษี คือพูดง่ายๆว่าเสียเปรียบ เพราะฉะนั้นมันก็จะทำให้นำไปสู่การย้ายฐานการผลิตไปประเทศอย่างเช่นเวียดนามเป็นต้น ซึ่งเราจะเสียเปรียบนะฮะ ในขณะเดียวกันเนี่ยด้านลิขสิทธิ์ยาเนี่ยซึ่งปัจจุบันนี้เนี่ยเราค่อนข้างจะ สามารถที่จะมีทางที่จะขับเคลื่อนได้นิดน้อยนะฮะในการที่ว่าอาจจะได้ยาที่ไม่ต้องมี สิทธิบัตรสูงมากนักนะฮะยาจากอินเดียอะไรมาช่วยโลก ที่แรงๆเช่นอาจจะเป็นเรื่องของ โรคมะเร็งหรือว่าโรคเอดส์อะไรเป็นต้นซึ่งยาทำให้คนไทยสามารถที่จะหาซื้อได้แต่ถ้าเข้า TPP เนี่ยมันจะมีปัญหาว่าเราจะหาซื้อไม่ได้เพราะว่ามันจะติดในเรื่องของลิขสิทธิ์สิทธิบัตรสรุปก็คือว่า ประเทศไทยเนี่ย อาจจะเรียกได้ว่าได้อานิสงส์จากการที่อาจจะเป็นไปได้ว่าในต้นปีหน้าเนี่ยอาจจะมีการประกาศชัดเจนว่าหรือว่าในปี 1960เนี่ยนะ2560เนี่ยนะฮะว่า TPP เนี่ยสหรัฐอเมริกาจะไม่เอาภายใต้นโยบายของประธานาธิบดีทรัมป์คนใหม่นะฮะที่เขาจะไม่เอาอันนี้มันก็คงไม่เกี่ยวกับเราแต่ว่าการที่เขาพูดอย่างนี้เราได้อานิสงส์ไปโดยปริยายเพราะว่าจะทำให้สถานะเดิมมันอยู่แล้วก็หมายความว่าเวียดนามประเทศอย่างเช่นประเทศเวียดนามหรือประเทศอะไรก็ตามก็จะยังอาจจะเสียเปรียบเราอยู่ก็คือว่าเราเพราะเรามีฐานการผลิตอยู่แล้วนะฮะเรามีฐานอุตสาหกรรมรถยนต์เนี่ยซึ่งเป็นอุตสาหกรรมที่ค่อนข้างจะเข้มแข็งมากของเราเนี่ยอยู่ยาวนานแล้วแล้วก็ถ้าเป็นแบบนี้เนี่ยมันก็จะอยู่ต่อไปการย้ายฐานการผลิตก็จะน้อยลง
จุดพลิกผันในช่วงโค้งสุดท้ายของปี 2559 เช่นนี้ กลับเป็นแรงบวกให้กับยักษ์ใหญ่ในเอเชียอย่างจีนแบบไม่ต้องสงสัย อย่างความตกลงหุ้นส่วนทางเศรษฐกิจระดับภูมิภาคหรือ RCEP ถ้าเปรียบมวยของทั้งสองข้อตกลงแล้วก็แทบจะไม่แตกต่างกัน เพียงแต่ผู้เล่นคนสำคัญยืนอยู่คนละฝั่งของสนามการค้าในแปซิฟิกเท่านั้น กล่าวคือพี่ใหญ่ของ TPP คือสหรัฐ ส่วนพี่ใหญ่ของ RCEP กลับเป็นจีนแผ่นดินใหญ่ ทว่าดร.สมภพมานะรังสรรค์อธิการบดีสถาบันการจัดการปัญญาภิวัฒน์มองว่าณวันนี้เครื่องมืออันดับแรกของจีนที่ใช้ขยายความมั่งคั่งทางเศรษฐกิจอาจยังไม่ใช่ข้อตกลงที่วางมาคู่ขนานกันอย่าง RCEP แต่มองไกลไปถึงข้อตกลงและนโยบายอื่นๆที่จะสร้างประโยชน์ทางการค้าการลงทุนให้จีนได้มากกว่า
แต่ทันทีที่ TPP มันเริ่มมีปัญหาทำท่าจะเป็นจะหมดสภาพอย่างเงี้ย คำถามว่า TPP ยัง จีนยังมีความ ตั้งใจที่จะผลักดันอาเซบ ต่อไปอีกหรือเปล่านะฮะ เพราะจีนเองก็มีเวทีให้เล่นหลายเวที เช่น One Belt One Road เส้นทางสายไหมใหม่นี้นะฮะซึ่งโอ้โหอันนั้นมันยิ่งกว่าอาเซียนบวก6ยิ่งกว่าอาเซบมากมาย นะครับเพราะว่ามันมีความเชื่อมโยงไปถึง60กว่าประเทศนะคนต้อง 4,400 ล้านคนภายใต้เส้นทางสายไหมทั้งเส้นทางบนบก และเส้นทางในทะเลเนี่ยนะฮะ ครับฉะนั้นเมื่อเป็นอย่างนี้แล้วเราก็ต้องดูต่อไปละว่าอาเซบเองจะไปได้ยังไงแค่ไหน
ในจังหวะที่การรวมกลุ่มเพื่อประโยชน์ทางการค้าการลงทุนร่วมกันในระดับโลกยังคงสั่นคลอน นักวิชาการไทยทั้งสองต่างแนะนำว่า ความเป็นปึกแผ่นของประชาคมเศรษฐกิจอาเซียนหรือ AEC ที่ฟอร์มทีมอย่างเป็นทางการเมื่อปลายปี 2558 น่าจะเป็นเขตเศรษฐกิจที่น่าสนใจขึ้นมาได้ไม่ยาก หากแต่ต้องเร่งแก้ปัญหาความขัดแย้งด้านสังคมและความมั่นคงภายในภูมิภาคร่วมกัน เพื่อสร้างอำนาจต่อรองในประชาคมโลกได้ ประกิตชนะสุมน วราพรอัมพารัตน์และธนากรสวัสดิ์ชัยถ่ายภาพ นิธิการกำลังวันทีมข่าวต่างประเทศ True4U รายงาน